มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า นะหิเวเรนะเวรานิ สัมมันติทะกุทาจนัง แปลความว่า ไม่ว่าในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับได้ด้วยการจองเวรเลย อเวเรนะจะสัมมันติ แต่ว่าย่อมจะระงับได้ด้วยการไม่จองเวร เอสะธัมโม สนันตโน ข้อนี้เป็นธรรมดาที่มีมาเก่าแก่ เวรนั้นเป็นเรื่องของใจที่เป็นทุจริต เกิดจากความโกรธ ความไม่พอใจ ในเมื่อผู้ใดผู้หนึ่งมาทำให้ตนไม่พอใจ และเก็บความรู้สึกไม่พอใจนั้นไว้ไม่ยอมลืม นานเข้าก็กลายเป็นเวรไปในที่สุด คนที่ผูกเวรคือคนที่คิดว่าคนอื่นเคยทำให้ตนได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน หรือทำให้เสียหาย เช่น ใครเคยด่าว่าตนไว้ก็เก็บความแค้นไว้ในใจ ใครเคยทำร้ายตนไว้ก็เก็บความแค้นไว้ในใจ หรือใครเคยเอาชนะตนไว้ เคยรัก เคยฉ้อโกงตนไว้ก็เก็บความแค้นไว้ในใจ ความคิดแค้นเคืองที่เก็บไว้นี่แหละ จะจับตัวแน่นขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเวรไปในที่สุด เมื่อเป็นเวรแล้วก็กลุ่นอยู่ในใจเหมือนไฟสุมทรวง เผาลนจิตใจให้คิดเคืองขุ่นอยู่ตลอดเวลา แม้เพียงได้ยินชื่อคนนั้น อาการไม่พอใจก็เกิดขึ้นทันที การผูกเวรไว้เท่ากับผูกความทุกข์ไว้กับตัว เท่ากับผูกเตาไฟไว้ในใจ มีแต่จะทำให้ทุกข์และทำให้ใจร้อนร่ำไป บางรายทั้งที่คนที่เคยด่าว่าเคยทำร้ายเคยชนะ เคยลักของของตนไป หรือคนที่เคยหลอกลวง เคยทำให้ตัวเองช้ำใจนั้น เขาลืมไปแล้ว ไปอยู่ที่อื่นแล้ว แต่ตัวเองยังเก็บเรื่องเหล่านี้ไว้ และมานั่งทุกข์ใจเคืองขุ่นอยู่คนเดียว จะเรียกว่ามานั่งบ้าอยู่คนเดียวก็ไม่ผิดนัก พอเก็บกดไว้นานเข้าก็ระเบิดออกมา ด้วยการไปแก้แค้น หรือชำระความแค้นกันเสียทีหนึ่ง คนที่ผูกเวรไว้มักถือคติว่า แค้นต้องชำระ เป็นสรณะทางใจเสมอ จึงตามล่าตามล้างกันไม่มีสิ้นที่สิ้นสุด น่าอนาถแท้ ท่านว่าเวรนั้นระงับไม่ได้ด้วยการจองเวร เหมือนกับเอาน้ำโคลนมาล้างภาชนะที่สกปรก ภาชนะนั้นก็สะอาดไปไม่ได้ มีแต่จะสกปรกยิ่งขึ้น แต่เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร การไม่จองเวรจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคืองกันต่อไป เมื่อให้อภัยได้เวรก็หมด แต่การให้อภัยนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก บรรดาการให้ทั้งปวง การให้อภัยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากที่สุด ให้ข้าวของเงินทอง ให้สมบัติต่างๆ แม้มีราคาแพง ก็ยังให้กันง่ายกว่าให้อภัย แต่ให้อภัยให้กันไม่ค่อยได้ ถึงอย่างนั้นก็ตามก็ต้องฝึกให้อภัยกันไว้ เพราะการให้อภัยเท่านั้นจึงจะปลดเปลื้องความทุกข์ใจ ความเครียดแค้น ความเคืองขุ่นที่ตนมีต่อบุคคลอื่นได้อย่างเด็ดขาด ให้อภัยได้แล้วการคิดแก้แค้นก็หมดไป จิตใจก็ปลอดโปร่งเป็นอิสระ ไม่ต้องร้อนอีกต่อไป บางคนให้อภัยกันได้แล้ว กลับมาคบหาสนิทสนมกันเหมือนไม่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน อย่างนี้เรียกว่าหมดเวรจริงๆ น่าชื่นชมยิ่งนัก เวรที่ผูกกันไว้ไม่ใช่นำความทุกข์มาให้เฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้น เวรยังติดตามคนที่มีเวรต่อกันข้ามภพข้ามชาติไปด้วย คนที่เคยมีเวรต่อกันมาในอดีต แม้เพียงได้ยินชื่อก็เกลียดกันเสียแล้ว หรือเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ดีก็เกิดอาการไม่พอใจขึ้นมา ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักเกี่ยวข้องกันเลย เวรมีฤทธิ์อำนาจมากมายและยาวนานถึงเพียงนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะผูกเวรกันไว้ทำไม เพราะฉะนั้นการผูกเวรจึงเท่ากับเป็นการสุมไฟไว้ในทรวงของเรา ต้องรู้กะรู้จักการให้อภัย ต้องมีความอดทนอดกลั้น ต่อสิ่งที่มากระทบ แผ่เมตตาความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ถ้าสามารถมีความอดทนอดกลั้น มีความเมตตาต่อคนอื่นได้ ก็จะระงับเวรระงับภัยได้ชีวิตก็จะมีความสุข หมดไฟขอเจริญพร